ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะคะงั้นก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องของอความสัมพันธ์ไปแล้วถูกไหมลูกเราเรียนเรื่องของความสัมพันธ์ไปแล้วเราหาตัวผกผันไปแล้วงั้นในวันนี้เราจะมีเรียนเรื่องของฟังก์ชันกันค่ะเรามาดูกันว่าฟังก์ชันมีลักษณะเป็นแบบใด ทีนี้มาดูฟังก์ชันนะลูก ฟังก์ชันคืออะไร ความสัมพันธ์ที่สมาชิกแต่ละตัวในโดเมนเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสมาชิกใน range เพียงตัวเดียวเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสำคัญมาก และใช้ในคณิตศาสตร์นั้นจึงเรียกความสัมพันธ์ ที่มีสมบัติดังกล่าวนี้ว่าฟังก์ชันค่ะ ฟังก์ชันคืออะไรอ่ะมาดูบทนิยาม บทนิยามบอกว่าฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ ซึ่งคู่อันดับสองคู่อันดับใดๆเนี่ย ของความสัมพันธ์นั้นเนี่ยมีสมาชิกตัวหน้าเหมือนกันแล้ว สมาชิกตัวหลังต้องเหมือนกัน ทีนี้มาดูนะลูกในในในจากบทนิยามเนี่ยจะกล่าวได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยก็คือเขาจะเขียนแทนด้วยตัว f ใช่ไหมคะ เพราะว่าฟังก์ชันก็คือเขียนว่าแบบนี้เห็นไหมลูกเขาจะเอาภาษาอังกฤษตัวแรกมาแทนสัญลักษณ์ของมัน เพราะฉะนั้นถ้าเจอ f เมื่อไหร่ก็คือเรื่องของฟังก์ชันแน่นอน ฟังก์ชันของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในซึ่งสำหรับ x y z ใดๆเนี่ย ถ้าคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของของฟังก์ชัน และ x z เป็นสมาชิกของฟังก์ชันดูนะคะ คู่อันดับ x y กับคู่อันดับ x z เพราะฉะนั้น x เอ่อ y z ก็จะเท่ากันค่ะ y กับ y จะเท่ากับค่า z เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเรียนเรื่องคู่อันดับที่เท่ากันมาแล้วใช่ไหมลูก ถ้าตัวสมาชิกตัวหน้าเหมือนกัน แปลว่าสมาชิกตัวหลังก็ต้องเท่ากันเช่นกัน ถูกไหมคะ เราเรียนเรื่องคู่อันดับที่เท่ากันไปแล้ว อ่ะทีนี้มาดูกันบ้างค่ะว่ารูปแบบไหนบ้างที่เรียกว่าฟังก์ชัน อ่ะทีนี้มาดูรูปนี้นะลูก ถ้าเป็นภาพที่สองเป็นฟังก์ชันไหม เป็น เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีสมาชิกเห็นไหมคะ มีโดเมน ไม่ซ้ำเลย ถูกไหมลูก การใช้โดเมนไม่ได้ซ้ำเลย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นโดเมนเนี่ยจับคู่กับ range เพียงตัวเดียวเลย ก็คือจับคู่กับกระต่าย ถูกไหมคะงั้นแบบนี้แหละเป็นฟังก์ชัน งั้น keyword ของมันก็คืออะไร โดเมนห้ามซ้ำกันค่ะ ก็คือโดเมนห้ามซ้ำ โดเมนไม่ซ้ำกัน จะเป็นฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าโดเมนไม่ซ้ำกัน ทีนี้มาดูรูปรูปภาพที่สามบ้างลูก รูปที่สามก็เป็นฟังก์ชันเช่นกัน เพราะว่าอะไร เห็นไหมคะ การใช้โดเมนไม่ได้ซ้ำเลย ถูกไหมลูก อันนี้เป็นฟังก์ชัน ภาพที่สี่ ภาพที่สี่ก็เป็นฟังก์ชันเช่นกัน เพราะฉะนั้นภาพที่สี่เป็นอะไรคะ ภาพที่สี่ก็การใช้โดเมนก็คืออาจจะไม่ได้ใช้ทุกตัวก็ได้ อาจจะใช้แค่บางตัว แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในโดเมนเห็นไหม ไม่ได้ถูกใช้ซ้ำ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโดเมนเช่นกัน ภาพที่ห้าเป็นไหม ภาพที่ห้าก็เป็น ถูกไหมคะ งั้นภาพที่ห้าเป็นอะไรบ้าง ภาพที่ห้าเห็นไหมคะ เป็นฟังก์ชัน เห็นไหมคะ ใช้โดเมนแต่ไม่ได้ใช้ทุกตัว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเช่นกัน ภาพที่หก ภาพที่หกก็เป็นฟังก์ชันค่ะ เพราะว่าไม่โดเมนไม่ซ้ำ เห็นไหมลูก โดเมนไม่ได้ซ้ำ เพราะฉะนั้นอ๋อ อันนี้เป็นฟังก์ชัน ถัดไปเป็นอะไรคะ ถัดไปก็จะเป็นฟังก์ชันเช่นกัน เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ ลักษณะโดเมน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชันเนี่ย ให้สังเกตค่าของโดเมนนั่นเองงั้นค่าของโดเมนซ้ำไหม ถ้าโดเมนไม่ซ้ำก็ตอบได้เลยว่ามันไม่เป็น อ่า มันเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ฟัง ใช้การการใช้โดเมนซ้ำกัน ทีนี้มาดูลูกทำไมถึงซ้ำงั้นถ้าให้ A เห็นไหมคะ ให้ A เห็นโดเมนครูไหมงั้นโดเมนมีตัวนี้ตัวหนึ่งที่ถูกใช้สองครั้งก็คือ e แมวกับ e ปลาเห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นเกิดการใช้โดเมนสองครั้ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สรุปได้เลยว่ามันไม่เป็นฟังก์ชัน หรือถ้าครูให้อยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ เป็นแบบเซตแจกแจงสมาชิก ครูก็สามารถตอบได้เช่นกันว่าเป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชัน ทีนี้มาดูในความสัมพันธ์แรก เห็นไหมคะ ความสัมพันธ์แรก ทีนี้มาดูกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชันไหม ก็ต้องมาสังเกตที่ดูโดเมนถูกไหมลูก ทีนี้มาดูโดเมนค่ะ โดเมนคืออะไร นี่ไงโดเมน เห็นไหมคะ โดเมนคือตัวหน้า ถูกไหมลูก แล้วบังเอิญมีโดเมนซ้ำกันตรงนี้ เห็นไหมคะ มีโดเมนซ้ำ หมายความว่าเราสามารถสรุปได้เลยว่าฟังก์ชันความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชันไหม ไม่เป็นฟังก์ชัน ถูกไหมคะ เพราะอันนี้คือไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเอง ทีนี้มาดูฟังมาดูความสัมพันธ์ที่สองมั้งลูก ความสัมพันธ์ของ R ที่สองเนี่ย มีความสัมพันธ์ที่สอง เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตโดเมนถูกไหมคะ range จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่โดเมนห้ามซ้ำกัน อ่ะมาดูโดเมน หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นมีโดเมนซ้ำไหมลูก ไม่มี ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้เลยว่า อ๋อ ความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ R นี้คือเป็นฟังก์ชัน นี่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ เพราะฉะนั้นดูนะ ในการหาโดเมนอ่าในการหาฟังก์ชันเนี่ย เพราะฉะนั้นโจทย์จะให้จะมีรูปแบบการเขียนใหม่ก็คือเป็นลักษณะของ fx เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ว่าค่า fx กับค่า y คือค่าเดียวกันนะลูก fx กับค่า y คือค่าเดียวกัน หมายความว่าอะไร หมายความว่าให้แทน x เป็นอะไรก็แล้วแต่ในสมการนี้จะเกิดจะเราจะได้ค่า y มานั่นเองไหมคะ แทนค่า x ที่สมการก็จะได้ค่า y เพราะฉะนั้นแค่เปลี่ยนรูปแบบในการเขียนใหม่เฉยๆ เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ว่าถ้าเจอ fx หรือจะเจอใน gx หรือจะเจอใน hx แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็คือการหาค่า y หมดเลยลูก คือการหาค่า y ค่ะ ต้องมาดูค่ะ ทีนี้ ฟังก์ชันให้สมการฟังก์ชันมาใช่ไหมอ่ะจากจากอะไรคะ จาก fx เท่ากับ x กำลังสองลบ x บวกสองถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาให้หาอะไรบ้าง เขาให้หา f ที่ x ลบสองถูกไหมคะ ฟังก์ชันที่ x เท่ากับศูนย์ ฟังก์ชันที่ x เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ฟังก์ชันที่ x เท่ากับ a อ่ะ มาหาตัวแรกกันเลยอ่ะ f อะไรครับ ฟังก์ชันที่ x เท่ากับลบสอง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ x เท่ากับลบสองนะ หมายความว่าตัวที่เป็น x แทนด้วยลบสองนั่นเอง มันก็จะเป็นลบสองกำลังสอง ลบ ลบสอง บวกสอง ถูกไหมคะ มันก็จะได้เท่าไหร่ ลบสองกำลังสองได้สี่ ลบเจอลบเป็นบวก ถูกไหม มันก็จะเป็นสี่บวกสองบวกสองก็จะได้แปดนั่นเอง หมายความว่าค่า y เรามีค่าเท่ากับแปดนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำแค่นี้ค่ะ ให้ x เป็นที่เท่าไหร่ ให้ x เป็นค่าอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถแทนค่า x ลงไปในสมการได้เลย อ่ะ x ตัวที่สองก็คือ x เท่ากับศูนย์ค่ะ ฟังก์ชันที่ x เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตรงที่เป็น x ก็แทนด้วยศูนย์ก็จะเป็นศูนย์กำลังสองลบศูนย์บวกสองเพราะฉะนั้นก็จะได้เท่าไหร่ลูกก็จะได้สองนั่นเองถูกไหมคะต่อไปฟังก์ชันที่ x เท่ากับหนึ่งค่ะ ฟังก์ชันที่ x เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงที่เป็น x แทนด้วยหนึ่งถูกไหมลูก บวกสองก็ได้เท่าไหร่หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ถูกไหมคะก็จะเหลือศูนย์บวกสองก็จะได้สองนั่นเองต่อไปค่ะตัวสุดท้าย f ที่ x เท่ากับ a f ที่ x เท่ากับ a เพราะฉะนั้นตรงที่เป็น x แทนด้วย a ก็จะเป็น a กำลังสองลบ a บวกสองถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วค่ะเราไม่สามารถบวกลบกันได้นะคะลูกเราไม่สามารถบวกลบกันได้เพราะว่าอะไรดีกรีไม่เท่ากันถูกไหมคะเราเลยเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้าบวกลบกันไม่ได้มันจะต้องดีกรีเท่ากันเท่านั้นถึงจะเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาบวกลบกันโอเคอันนี้ก็ได้แล้วในตัวอย่างที่ยี่สิบต่อไปในตัวอย่างที่ยี่สิบเอ็ด ครูก็ให้รูปแบบสมการมาถูกไหมคะเราก็สามารถหาได้เช่นกันอ่ะจากเลยจาก fx เท่ากับ root สองลบ x ส่วนอะไรส่วน x อันนี้คือรูปแบบสมการถูกไหมคะ ต่อไปครูจะหาเลย x ตัวแรกก็คือ x ที่ลบสอง x ที่ลบสองก็แทนแทนใน root ด้วยนะคะตรงที่เป็น x แทนด้วยลบสองถูกไหมลูกก็จะเป็นสองลบลบสองส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยลบสองถูกไหมลูกพันลบจะลบเป็นบวกก็จะได้ root สี่ถูกไหมคะส่วนลบสอง งั้นถอด root ออกมาแล้วได้เท่าไหร่ก็จะได้สองส่วนลบสองถูกไหมลูกตัดกันแล้วเหลือลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราได้แล้วค่ะที่ x เท่ากับลบสองเพราะฉะนั้นจะได้ค่า y เท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง ต่อไปหาตัวต่อไปเลยไป y ไป f ที่ x เท่ากับศูนย์ค่ะ x ที่ x เท่ากับศูนย์ทีนี้ก็ดูค่ะ เราก็แทนค่าเลยลูกสองลบศูนย์ส่วนอะไรส่วนศูนย์ทีนี้มาพิจารณาตรงนี้ลูก ส่วนเป็นศูนย์ได้ไหม เพราะฉะนั้นส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น ที่ ครูสรุปได้เลยว่าดังนั้น f ที่ศูนย์ไม่นิยามค่ะ ทำไมไม่นิยามเพราะว่าส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ครูก็เลยตอบว่าอ๋อมันไม่นิยามนะตอบได้เลยสรุปได้เลยว่ามันไม่นิยามต่อไปหา f ที่ x เท่ากับลบหนึ่งอ่า x เท่ากับหนึ่งค่ะต่อไปก็จะเป็น f x เท่ากับลบหนึ่งอืมเท่ากับหนึ่งค่ะ ก็แทนค่าลูกก็จะเป็นอะไรคะก็จะเป็นสองลบหนึ่งส่วนหนึ่งถูกไหมส่วนเป็นหนึ่งไม่ต้องเขียนเนาะในรูทก็จะเหลืออะไรลูกเหลือรูทหนึ่งถูกไหมรูทหนึ่งส่วนหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าเป็นรูทหรือเป็นส่วนหรือเป็นเลขยกกำลังเนี่ยจะไม่เขียนแน่นอนถ้าเป็นเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เช่นกันค่ะตอบไปได้เลย ตอบหนึ่งได้เลยถูกไหมคะอันนี้ก็คือการหาค่าฟังก์ชันนั่นเองอ่ะแล้วตัวสุดท้ายลูกตัวสุดท้ายที่เป็นสามบ้าง เพราะถ้า f เท่ากับสามถ้า fx เท่ากับสาม x เท่ากับสามนะก็แทนค่าเลยลูก ก็จะเป็นสองลบสามส่วนอะไร ส่วนสาม เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ลูก สองลบสามส่วนสามก็จะได้ลบหนึ่งส่วนสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นดูตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะ ตั้งแต่เราเรียนมาเนี่ยเราเคยเจอตรงนี้ไหม ไม่เคย ถูกไหมลูก เพราะงั้นตรงเนี้ยเขาบอกว่าไม่นิยามในจำนวนจริง มันไม่ใช่จำนวนจริงลูก ทำไมถึงไม่ใช่จำนวนจริง มันอยู่ในจำนวนระบบในระบบจำนวนอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่นิยามในระบบจำนวนจริง เพราะฉะนั้นไม่นิยามในระบบจำนวนจริง มันอยู่ในจำนวนอื่นค่ะ อยู่ในไหน เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อน เพราะฉะนั้นครูก็สามารถตอบได้เลยเช่นกันว่า เอ่อ เอฟ สาม ถูกไหมคะ ไม่นิยาม เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในระบบจำนวนจริง ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นจะจะตอบได้ก็ดูตรงนี้ ถูกไหมคะ ดูตรงนี้นั่นเอง ถูกไหม ต่อไปค่ะ ต่อไปนะลูก หาโดเมน <coughs> ต่อไปหาโดเมนค่ะ โดเมนก็คือการหาโดเมนเนี่ย หาเหมือนหาโดเมนความสัมพันธ์เลยลูก หาโดเมนความสัมพันธ์หาได้แบบไหน ก็หาเหมือนกันเลยค่ะ หาโดเมนก็คือจัด y ในเทอม x หา range ก็คือจัด x ในเทอม y ถูกไหมคะ ก็ดูที่รูปแบบสมการ ทีนี้มันจะมีข้อจำกัด ครูบอกแล้วจะมีข้อจำกัดก็คือถ้าเป็นเศษส่วน ส่วนห้าเป็นศูนย์ พันข้อนี้เป็นเศษส่วนค่ะ นี่ไง ส่วนห้าเป็นศูนย์ ถูกไหม และถ้าเป็นข้อจำกัดอีกเรื่องนึงก็คือจะเป็น root ค่ะ root ก็คืออะไร ก็คือถ้าตามบทนิยามแล้ว ถ้าตามข้อจำกัดแล้ว a เท่ากับอะไรคะ a เท่ากับรากที่ n ถูกไหมคะ รากที่ n ของ b เนี่ย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า a จะต้องอะไร a จะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ แล้วก็ b จะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ อันนี้คือในเรื่องของข้อจำกัดของที่เป็น root ถูกไหมลูก ทีนี้โจทย์ต้องการหาโดเมน โอเค เราก็ไปหากันเลย โดเมนของฟังก์ชัน พันโจทย์ต้องการหาโดเมนของฟังก์ชัน เราก็ต้องเป็นโดเมนของฟังก์ชัน เราก็ต้องกำกับไว้ว่าเรากำลังจะหาโดเมนอะไร เราจะหาโดเมนของความสัมพันธ์ เราจะหาโดเมนของตัวผกผัน ถูกไหมลูก เราก็จะหาโดเมนของฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นหนูจะหาโดเมนของอะไร เขียนกำกับไว้ว่าหาโดเมนของอะไรอยู่ ทีนี้เราจะหาโดเมนกันค่ะ เพราะงั้นจะจัด y ในเทอม x มันอยู่ในรูป y ในเทอม x แล้ว ถูกไหม เพราะว่าอะไร นี่ไง ถูกไหมคะ ค่า fx ก็คือค่า y ในเทอม x แล้ว ทีนี้เราจะหาโดเมนใช่ไหม เราไม่เขียนแล้วนะ หาโดเมนก็คืออะไร เราก็ต้องมาพิจารณาก่อน พิจารณาอะไรคะ สองส่วนเลย ก็คือเป็น root ถูกไหมลูก เรากำลังจะดูพิจารณาส่วนนี้ เพราะฉะนั้นครูก็เอามาเลย เพราะฉะนั้นครูบอกว่าถ้าใน root ก็คือลบ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ถูกไหมคะ เอามาจากไหน นี่ไง อยู่ใน root จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้า x เดียวต้องมีค่าเท่าไหร่ จะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง นั่นเองไหมคะ อันนี้คือเราได้ค่า x แล้วถูกไหมลูก เราได้ค่า x แล้ว ต่อไปอีกอันนึงก็จะเป็นตัวส่วนถูกไหม ตัวส่วนคืออะไร ส่วนก็คือ x ถูกไหมคะ x ครูต้องห้ามเท่ากับเท่าไหร่ลูก x ครูต้องห้ามเท่ากับศูนย์ เพราะว่าเป็นเศษส่วนถูกไหมงั้นถ้าเป็นเศษส่วนส่วนห้ามเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นโดเมนครูตอบได้แล้ว โดเมนครูคืออะไรคะ โดเมนคืออะไรก็มาดูอ่ะ ถ้าตอบไม่เป็นครูก็จะวาดเส้นจำนวนถูกไหม อันนี้คือเส้นจำนวน เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนคะ x อยู่ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับสองถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าครูบอกว่าถ้าไม่ได้เขียนกำหนดไว้ว่าอยู่ในจำนวนอะไร อยู่ในจำนวนจริงทั้งหมดเลยนะลูก อยู่ในจำนวนจริงคูณจำนวนจริงค่ะ คู่อันดับพวกนี้ อยู่ในจำนวนจริงคูณจำนวนจริงทั้งหมด ทีนี้มาดูค่ะ ถ้าครูบอกว่าค่า x ครูเป็นอะไรได้บ้าง อ๋อ ค่า x ครูเป็นอะไรคะ ค่า x ครูเป็นได้ทุกตัวเลย ถ้าครูเขียนจำนวนของตรงนี้ ถูกไหม มันก็จะเป็นอยู่ในนี้ อันนี้คือจำนวนจริง ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นโดเมนคือตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันอยู่แค่น้อยกว่าเท่ากับสองก็คือไปทางนี้ หมายความว่าคำตอบครูต้องอยู่ในส่วนนี้ ถูกไหมคะ อยู่ในส่วนนี้ และอะไรเขาอะไรต่อ และต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วย เพราะว่าอะไร เศษส่วนส่วนห้ามเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเวลาครูเขียนตอบ เวลาครูเขียนตอบปุ๊บ ครูก็ต้องตอบเป็นช่วงค่ะ ช่วงเปิด infinity เพราะว่าไปทางลบ ถูกไหม ถึงปิดที่อะไร ปิดที่สองค่ะ แล้วลบอะไรออก ลบตัวที่มันทำให้เป็นศูนย์ออกนั่นเอง เพราะฉะนั้นโดเมนครูก็ได้แล้ว อันนี้คือการหาโดเมนค่ะ ต่อไปลูก อีกหนึ่งข้อ ในการหาโดเมนไหมคะ ในการหาโดเมน อ่ะ ข้อนี้หาโดเมนและหา range ถูกไหม หาโดเมนกับหา range เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นหาโดเมนก็คืออะไรคะ จัดอะไร จัด y ในเทอม x จัด y ในเทอม x เพราะฉะนั้นเอามาอะไรมาจัด เอาตรงนี้มาจัดได้เลยลูก เห็นไหม เอาตรงนี้มาจัดได้เลย ถ้าครูเขียนใหม่จะได้เท่าไหร่ ก็จะได้ y เท่ากับอะไร หนึ่งส่วน x นั่นเอง ถูกไหมคะ ถ้าครูเขียนใหม่ ครูบอกแล้วว่า fx หรือ gx หรือ hx หรืออะไรก็แล้วแต่ ถูกไหมคะ มันคือการหาค่า y ถูกไหม ครูก็สามารถเขียนใหม่ได้เลย ก็จะเป็น y เท่ากับ หนึ่งส่วน x ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาอะไร พิจารณาตัวส่วนค่ะ เพราะว่ามีเป็นเศษส่วน ส่วนมีข้อจำกัด ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นตัวส่วนเนี้ย ส่วนครูต้องห้ามเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น x ครูต้องห้ามเท่ากับศูนย์ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นโดเมนครูเป็นอะไรบ้าง โดเมนครูก็จะเป็นโดเมนของฟังก์ชันเป็นอะไรคะ จำนวนจริงทุกจำนวน ถ้าไม่ได้เขียนนะ คืออะไรคะ คือจำนวนจริงคูณจำนวนจริงนะลูก ถ้าไม่ได้กำหนดไว้ว่าอยู่ในจำนวนไหน ลบอะไรออก ลบเซตของศูนย์ออก เพราะว่าเป็นศูนย์ไม่ได้ งั้นโดเมนครูก็ได้แล้วลูก ต่อไปค่ะ หา range ค่ะ range ของฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นก็คือจัด x ในเทอม y ถูกไหม จัด x ในเทอม y เพราะฉะนั้นจัดตรงไหนอ่ะ อ่ะ ครูก็เอาจากสมการมาจัดเลย y เท่ากับหนึ่งส่วน x ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจัดรูปใหม่ จัดรูปใหม่ก่อน งั้นครูย้าย y อ่ะ ครูย้าย x ขึ้นไปคูณ แล้วครูก็ย้าย y ลงมาหารเหมือนเดิม ถูกไหมคะ งั้นก็จะเป็น x เท่ากับหนึ่งส่วน y นั่นเอง เพราะฉะนั้นพิจารณาอะไรต่อ พิจารณาตัวส่วนค่ะ y เป็นตัวส่วน ถูกไหมคะ อยู่ใน x เทอม y แล้ว เพราะฉะนั้นพิจารณา พิจารณาอะไร พิจารณาค่า y ค่ะ y ต้องห้ามเท่ากับเท่าไหร่ ห้ามเท่ากับศูนย์ ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นโดเมนของความสัมพันธ์ตอบอะไรได้บ้าง ตอบจำนวนจริงทุกจำนวนที่ทำที่แทนค่าแล้วทำให้ y เป็นทำให้ x เป็นจริงเนี่ย แต่ยกเว้นหนึ่งตัวก็คือศูนย์นั่นเอง y ห้ามเท่ากับศูนย์ไหมคะ เพราะว่าส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ อันนี้คือการหาโดเมนกับหา range ของฟังก์ชันค่ะ หาเหมือนกับความสัมพันธ์เลยลูก เพราะฉะนั้นหาโดเมนกับหา range เหมือนของของของความสัมพันธ์เลย หรือหาเหมือนตัวผกผันเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของฟังก์ชันค่ะ